ใช่ค่ะไม่ควรที่จะมาแบบว่าต่อต้านคนรุ่นใหม่เขาควรที่จะได้แสดงความคิดอย่างเสรีค่ะ
เล่นโซเชียลค่ะ แล้วมีช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ
มีคุณพ่อเป็นไอดอลค่ะ เพราะว่า ท่านขยันแล้วก็อดทน
อยากเห็นความเหลื่อมล้ำทางสังคมหายไป
การเติบโตของประชากรแต่ละเจเนอเรชันแต่ละช่วงเวลามีผลต่อความเชื่อวิธีคิดค่านิยมแตกต่างกันออกไป การเปลี่ยนผ่านของทุกช่วงวัยได้สร้างความต่างขึ้นมากมายในทุกมิติ ปัจจุบันประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างสังคมที่สำคัญ อย่างไรก็ตาม ประชากรกลุ่มหนึ่งที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนอนาคตของประเทศไทย คือกลุ่ม Gen Z หมายถึงเด็กและเยาวชนที่มีอายุตั้งแต่ 12 ถึง 24 ปี เกิดหลังพ.ศ. 2540 จำนวนกว่า 10.8 ล้านคน คิดเป็น 16.40% ของประชากรทั้งประเทศ ซึ่งถือได้ว่าเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ที่น่าจับตา ที่ผ่านมาสังคมไทยต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่หลากหลาย ทั้งการระบาดของไวรัสโควิด -19 ภัยธรรมชาติ ปัญหาเศรษฐกิจ การเมือง การบูลลี่กันในสังคมไทย มุมมองความคิดของเด็กและเยาวชน เป็นอีกเสียงที่ไม่ควรมองข้าม วันนี้เราจะนำเสนอมุมมองความคิดของคนกลุ่ม Gen Z ที่เกิดมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกในสังคมดิจิทัล มีการติดต่อสื่อสารไร้สาย และสื่อบันเทิงต่างๆ เด็กยุค Gen Z เติบโตกับสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างจากคนรุ่นอื่น ปีงบประมาณ 2564 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 1-11 ได้จัดทำพม.โพลในประเด็น Gen Z มีอะไรจะบอกต่อสังคมไทย เพื่อสำรวจความคิดเห็นของเด็กและเยาวชนต่อสังคมไทยในอนาคต และรับฟังข้อเสนอแนะแนวทางในการพัฒนาเด็กและเยาวชนไทย จากผู้เชี่ยวชาญภาครัฐและเอกชนในจังหวัดลพบุรี เช่น หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัว รองปลัดเทศบาลตำบลท่าศาลา NGO ผู้แทนชมรมส่งเสริมศักยภาพเด็กและเยาวชน YES ผู้แทนอพม.ประธานสภาเด็กและเยาวชน มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการกำหนดแบบสอบถาม โดยได้สำรวจข้อมูลจากกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นเด็กและเยาวชนไทย ที่มีอายุระหว่าง 12-24 ปี จากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้น 1,472 หน่วยตัวอย่าง เก็บรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีลงพื้นที่ภาคสนาม และการให้ตอบแบบสอบถามออนไลน์ กำหนดค่าความเชื่อมั่นร้อยละ 95.0
ผลสำรวจที่พบว่าไอดอลของเด็กที่เด็กคิดว่าเป็นต้นแบบที่ยึดถือมากที่สุดเป็นพ่อแม่ นะคะ ซึ่งเราอาจจะคิดว่าจะเป็นเพื่อนแต่กลับเป็นพ่อแม่นะคะ ที่เด็กให้ความสำคัญถึง 42.06% รองลงมาก็คือครูอาจารย์นะคะร้อยละ 19.43 อันนี้ก็จะได้เห็นว่าถึงแม้เด็กรุ่นใหม่ จะใช้เวลาอยู่กับโลกดิจิตอล มากกว่าคนรุ่นก่อน แก่ก็ยังยึดถือพ่อและแม่เป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิต เมื่อถามถึงสิ่งที่อยากจะเลียนแบบมากที่สุด คือแนวคิด ทัศนคติ และก็การใช้ชีวิต อันนี้คือเด็กมองว่าเขาจะเลียนแบบพ่อแม่ในเรื่องของแนวคิดและทัศนคตินะคะ ร้อยละ 64.38 นะคะ การใช้ชีวิตนี่ประมาณร้อยละ 60.73 ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมากนะคะ และสำหรับเป้าหมายในชีวิตของเด็กเยาวชนรุ่นนี้ เขาเรียนจบแล้วเขาอยากสิ่งที่เขาอยากได้อันดับหนึ่งเลยก็คือมีงานทำ นะคะร้อยละ 38.29 นะคะ แล้วก็ต้องเป็นงานทำที่ประสบความสำเร็จด้วย มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนี่ยประมาณ 18.74 นอกจากนี้เมื่อถามเด็ก Gen Z อยากจะบอกผู้ใหญ่ในบ้านเมืองอย่างไรบ้าง นะคะ บอกเด็กกังวลต่อสังคมไทยมากที่สุดใน 3 อันดับแรกก็คือ 1 ก็คือน่าจะสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือปัญหาด้านเศรษฐกิจร้อยละ 31.02 ปัญหาที่ก็ทันสมัยละก็คือปัญหาเรื่องโรคระบาดนะคะร้อยละ 18.92 และก็ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองร้อยละ 16.08 นะคะ นี่คือ 3 อันดับที่เด็กเขาให้ความเห็นมานะคะ เรื่องที่เด็กอยากให้คนไทยพัฒนามากที่สุด ซึ่งก็น่าจะเป็นตรงกับบุคลิกของคนไทยก็คือ เรื่องความมีระเบียบวินัยเคารพกฎหมาย นะคะ และสิ่งที่อยากเห็นประเทศไทยอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ย จะพัฒนาไปทิศทางไหนนะคะ สิ่งที่ เด็ก Gen Z อยากเห็นก็คือเศรษฐกิจดีขึ้น ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ให้ความสำคัญ และก็อยากเห็นประเทศชาติเจริญก้าวหน้า นี่คือ เด็กรุ่นใหม่ ซึ่งก็เป็นความหวังของคนไทย ถ้าเด็กคิดอย่างนี้ แสดงว่าประเทศไทยเราน่าจะมีโอกาสจะได้รับการพัฒนามากขึ้นนะคะ และก็เขาสนใจใกล้ชิดกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาก็คือเทคโนโลยี ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้ ไม่สนใจด้านสังคม เขาก็ยังสนใจ ที่จะทำอะไรกับสังคม
ผลการสำรวจทำให้ประเมินได้ว่า Gen Z ไม่ได้ห่วงแต่เล่นเกมออนไลน์ แต่ในความเป็นจริงแล้วมีความห่วงใยประเทศชาติ โดยเฉพาะการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า
ก็ลุกได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย
จะทำให้เราทราบถึงปัญหา หรือสิ่งที่เด็กและเยาวชนในยุคปัจจุบันคิดทำให้เราสามารถมองปัญหาได้ตรงจุด และอาจจะแก้ให้ตอบสนองกับสิ่งที่เขาสื่อออกมา อาจจะไปปรับปรุงร่วมกับนโยบายใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงต่างๆ หรือของรัฐบาลค่ะ
คนรุ่นใหม่ปัจจุบันเริ่มไม่สนใจในเงินเดือน สนใจคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่จำเป็นต้องเงินเดือนสูงเนี่ยค่ะ เหมือนมีหนทางของตัวเองออกมาทำงานออกมาทำแฟรนไชส์ของตัวเอง เพิ่มมากขึ้นเหมือนอยากเป็นอิสระจาก
ให้เป็นด้านการศึกษา เพราะว่าถ้าสมมุติว่าการศึกษาดีเด็กในรุ่นต่อๆไปก็จะได้รับข้อมูลความรู้ที่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะสามารถนำไปพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าไปได้ค่ะ
ประโยชน์ของมันก็คือว่าทำให้เราเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นผู้ ทำงานเป็นผู้กำหนดนโยบายต่างๆได้ทราบถึงว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่เขาอยากเห็นอะไรเราในฐานะที่เป็นผู้ทำงานเราก็มีหน้าที่ในการตอบสนองเราเป็นผู้ใหญ่เราต้องตอบสนองเขาต้องการณปัจจุบันและปูแนวทางสำหรับอนาคตเขาในอีก10 ปีข้างหน้าด้วยเช่นเดียวกัน
ดังนั้นเราจึงควรมีแนวทาง มีนโยบายในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชน การพัฒนาทักษะชีวิต การสร้างโอกาสทางการศึกษาระดับสูง เพื่อโอกาสการทำงาน การเสริมสร้างสวัสดิการที่เหมาะสม การสร้างความมั่นคงในชีวิต และการส่งเสริมความอบอุ่นในครอบครัว ให้กลุ่ม Gen Z เป็นคนรุ่นใหม่ถัดไปที่จะกลายเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป